บัดนาวข้าก็เลยหงายท้องตกลงมาบนโลกแต่เป็นเพราะไม่มีใครบอกทางก็เลยไปเกิดในท้องหมูเข้าก็ดูสภาพของข้าเสียต้องมากลายเป็นหมูแบบนี้
อ่ะอ่ะ อ่ะ
แต่ว่าข้าก็ได้บำเพ็ญจนเป็นปีศาจมีพระโพธิสัตว์มาโปรด ให้ข้ารอคอยผู้อัญเชิญพระไตรปิฎกอะ
อามิตรพุทธ พระโพธิสัตว์เมตตายิ่งนัก
ฮะ ฮะเมตตาเฮ้ย
น่าสงสารนะ
เมื่อเจ้า
ฮะ
อ่ะ
อยากจะบำเพ็ญ
ฮะ
อยากมาเป็นศิษย์ข้าอาจารย์ก็จะตั้งชื่อทางธรรมให้เจ้านะ
อ๋อ อาจารย์ตอนที่ข้ารับศีลจากพระโพธิสัตว์นะท่านได้ให้ชื่อทางธรรมไว้แล้วชื่อว่าตึงหงอนเหน่ง
ฮะหงอ
ฮะ
อ๋อหงอเหน่งเหรอ
เหน่งอะฮะ ตลก
อ๋อดี
หงอเหน่ง
ศิษย์พี่เจ้าชื่อหงอคงเจ้าชื่อหงอเหน่งพอดีเลย
อ่ะ
อาจารย์จ้าและอีกอย่างนะเพราะข้าได้รับศีลมาแล้วจึงได้ละเว้นเนื้อสัตว์ผักข้าวตอนอยู่บ้านพ่อตานะข้ากินแต่เจไม่แต่ต้องเนื้อสัตว์หมูไม่กินหมู
อ๋อ
อ่ะหมูไม่กินหมู
จ้า
ในเมื่อละเว้นเนื้อสัตว์แล้ว
อ่า
ได้ได้
อาจารย์จะตั้งชื่อให้เจ้าใหม่อีกชื่อหนึ่ง
ฮะ
ชื่อโป๊ยก่าย
ฮะ
ไอ
โอ้ยไก่
เป็นยังไง
คือก็ขอบคุณอาจารย์นะอามิตาโพธขอบคุณอาจารย์ขอบคุณ
ดีไหม
อาจารย์นี่ถือเป็นเรื่องดีนะ
ครับ
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องร้ายด้วยเรื่องดีคือโลกนี้มีหนูจีนเพิ่มส่วนเรื่องร้ายก็คือต้องพรากผัวเมียที่รักกันนะสิ
จะพูดทำไม
อ่า